ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2565 นายวีรพงษ์จำปามูล ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านรุน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความจำเป็นของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยนำมาวิเคราะห์กำหนดเป็นรูปแบบการบริหาร เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในรูปแบบที่ชัดเจน เป็นแบบอย่างที่ดี และสามารถให้คำปรึกษาผู้อื่นได้ 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการปรับปรุงหลักสูตรของสถานศึกษา โดยวางแผนจัดทำและพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 จัดทำรายงานการประเมินผลการใช้หลักสูตร เพื่อนำผลมาปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรต่อไป 1.3 การพัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอน มีการประชุมวางแผน ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามรูปแบบที่คิดค้น ปรับเปลี่ยน ผ่านการสร้างเครือข่ายสังคมแห่งการเรียนรู้ทางวิชาการ PLC มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยกระบวนการ Active Learning การเลือกสื่อ แหล่งเรียนรู้ และเครื่องมือวัดผล ประเมินผลที่หลากหลาย ให้เหมาะสมกับผู้เรียน และมีการนิเทศกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง 1.4 การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการประชุมวางแผน การนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด โดยใช้สื่อเทคโนโลยี เช่น Google Classroom Google Sites ให้ครูสร้างห้องเรียนออนไลน์ ส่งเสริมให้ครูสร้างบทเรียนออนไลน์ ส่งเสริมให้ครูมีช่องทางการนำเสนองานผ่านช่องทาง Google Classroom และ YouTube ส่งเสริมพัฒนาครูให้มีความรู้ในการสอนแบบ Project Approach ในระดับปฐมวัย ทำให้ครูและผู้เรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ 1.5 การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา จัดทำคู่มือนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มีการจัดประชุมและพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เป็นแบบอย่างที่ดี และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ 1.6 การศึกษา วิเคราะห์วิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา การจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการประชุมเพื่อวิเคราะห์วิจัย การแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนางาน การจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา จากการดำเนินงานส่งผลให้ครูมีความรู้ความสามารถในการทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีรายงานวิจัยในการพัฒนาครู เรื่องการพัฒนากลยุทธ์การบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้กระบวนการรุนโมเดล ในการเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC สู่การวิจัยในชั้นเรียนของครูเพื่อพัฒนาผลการเรียนรู้ของผู้เรียนในโรงเรียนบ้านรุน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย โดยมีคำสั่งมอบหมายงานทั้ง 4 ฝ่าย ตามกฎระเบียบ วินัย ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการ โดยมีคู่มือบริหารการจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย มีคำสั่งมอบหมายงาน และมีการบริหารจัดการโดยใช้หลักธรรมาภิบาลที่เป็นรูปธรรม โปร่งใส และตรวจสอบได้ 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการคิดค้น ปรับเปลี่ยนการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการ เกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการสภานักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการติดตาม ประเมินผล มีรายงานผลดำเนินการและนำผลไปปรับปรุง 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการประชุมวางแผน ส่งเสริม สนับสนุน ให้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน โดย สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน 3. การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการวางแผนบริหารจัดการสถานศึกษา โดยกำหนดนโยบายยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยใช้กระบวนการ PLC สนับสนุนครูทำวิจัยในชั้นเรียน โดยใช้การบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการรุนโมเดล และการปฏิบัติงานตามวงจรเดมมิง PDCA 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการจัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรมกระบวนการบริหารสถานศึกษา เพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นกระบวนการรุนโมเดล และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียงที่สนใจ โดยโรงเรียนบ้านรุนมีนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม ด้วยรูปแบบรุนโมเดล เพื่อการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และสามารถเผยแพร่ให้สถานศึกษาใกล้เคียงที่มีความสนใจ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการประชุมวางแผนเพื่อประสานสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้รูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม กระบวนการรุนโมเดล 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการดำเนินการคิดค้น ปรับเปลี่ยน การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาผ่านสื่อเทคโนโลยี แพลตฟอร์ม เครือข่ายออนไลน์ต่างๆ เช่น เพจโรงเรียน Facebook LINE และระบบการให้บริการจุดเดียว One Stop Service 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา ได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามารถนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา 5.2 การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการจัดทำนวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง สามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ โดยโรงเรียนบ้านรุนมีนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา พัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ในรูปแบบกระบวนการรุนโมเดล องค์ประกอบที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนากลยุทธ์การบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้รูปแบบรุนโมเดล ในการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC สู่การวิจัยในชั้นเรียนของครูเพื่อพัฒนาผลการเรียนรู้ของผู้เรียนโรงเรียนบ้านรุน ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดียิ่ง ขอขอบพระคุณ